เป็นมา
ใช่ค่ะ
ตั้งนานแล้วเป็นไปก็ยังไม่รู้ แล้วเป็นไงบัญชาสบายดีรายการ Money สามร้อยหกสิบของบัญชาคุยจะต้องตื่นเต้นเพราะขายรถเบนซ์จะต้องสู้กับชาวบ้านเขาวันนี้เป็นไงบัญชาไม่เจอกันนานคุณบัญชาสบายดีนะ อยากรู้เป็นมาเป็นไป อยากรู้เป็นมาเป็นไป
ใช่ค่ะ
มันก็เป็นไปตาม ตามวัยตามเวลาตามชะตาชีวิต
ค่ะ
ไม่ได้คิด ผ่านมาก็สามสิบเก้าปีเต็มๆเฉพาะเบนซ์นะ ไม่ใช่ธุรกิจของวสันต์นะ
ค่ะ
ผมก็ทำ dealer โตโยต้ามา dealer รถฮีโน่ เริ่มต้นจากขายรถ used มาก่อน ซื้อรถปิกอัพเก่าๆมาซ่อมอ่ะ พอขายดี หารถขายไม่ทัน ก็คิดว่าน่าจะไปเอารถใหม่มาขาย ก็ไปติดต่อโตโยต้ามา แล้วเราไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องการผลิตหรือไปหารถมามีคนส่งให้เราเพราะเราขายเก่งอยู่แล้ว connection ดีคอมมิชชั่นเยอะ location ถูกต้อง location โอเค คอมมิชชั่นโอเค connection โอเค ก็จบ ก็ขายดิบขายดีจนเดี๋ยวนี้ก็ยังขายดีอยู่ก็เริ่มมา ขายรถเบนซ์ข้อที่หนึ่ง ราคาต้องไม่แพงเกิน ต้องราคาที่เรารับไหวข้อสองไปมาสะดวกไม่ไกลนัก แล้วก็กว้างขวางพอที่จะเหมาะสำหรับธุรกิจของเรา ก็ factor หลักๆก็คือเท่านี้แหละ อย่าแพง เพราะบางทีแพงมากๆค่าเช่าไปกินหมดเดี๋ยวนี้คนเปิดร้านค้าอะไรเนี่ย ค่าเช่าตึกแถวแถวนี้แสนหนึ่ง บางทีแสนห้าขายได้เท่าไหร่ค่าเช่าไปหมดเพราะฉะนั้นค่าเช่าต้องถูกก่อน ที่มาทองหล่อเพราะตอนนั้นมันถูกแต่ตอนนี้มันแพงมากอ่ะทำไมเลือกขายรถเบนซ์ รถเบนซ์ขายง่ายอ่ะ คนรวยแล้วก็อยากขี่รถเบนซ์ คนตายก็อยากขี่รถเบนซ์ คนตายอยู่ไปเผารถญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เอาไหม เผากงเต็กอ่ะ เผารถเกาหลีได้ไหมไม่เอาคนตายยังต้องขี่รถเบนซ์ เผาเบนซ์มาตลอดเพราะฉะนั้นจะเป็นจะตาย <laughs> ก็ยังชอบใช้รถเบนซ์ก็เลยมั่นใจใน Product เขา ว่าคุณภาพรถเขาคงดีจริงๆ แล้วก็ยังมี Image ที่ดีก็เลยเลือกทำรถเบนซ์ พอเปิดมาก็มีแต่คนมาหามาซื้อไม่ต้องไปหาคน ไม่ต้องไปหาคนซื้อใครทำอะไรเราก็ต้องหาสิ่งที่ต่างกับเขา แตกต่างที่คนทำไม่ได้อย่างเช่น คนแย่งกันไปซื้อรถ แล้วก็มาแย่งกันขาย เราก็จะไม่แย่งซื้อรถเพราะแย่งซื้อรถมันก็แพง
ค่ะ
แย่งขายก็ขาดทุน
ค่ะ
ต่างคนต่างตัดราคานั้นเราจะสวนกระแสอยู่ตลอดเวลา ถ้าเขาแย่งซื้อเราไม่ซื้อ เขาแย่งขายเราไปซื้อ อย่างนี้นะครับก็สวนกัน ก็ทำอะไรสวนกับชาวบ้านเช่น เขาซ่อมรถอยู่ข้างล่าง เราไปซ่อมรถข้างบนเอาข้างล่างให้คนเช่า ประมาณนั้นทำอะไรให้เหมือนกับกิเลสอ่ะมันครอบงำเราอยากได้นู่นอยากได้นี่ ผมก็จะเป็นคนที่ฝืนกิเลสตลอดว่าลองไม่ได้มันได้ไหม เราอยู่ได้ไหมสุดท้ายมันก็อยู่ได้และอยู่เป็นสุขด้วยเกิดมามันก็มีแต่เรื่องอุปสรรค ทำทำไปมันก็จะไปเจอไอ้นี่ทำทำไปเจอไอ้นี่ เจอจนชินอ่ะตั้งแต่เด็กๆอ่ะพอเจออุปสรรคหนักๆอุปสรรคเจอหนักๆกาลเวลามันจะช่วยแก้ปัญหาแต่บางครั้งเนี่ย เราอยากแก้ปัญหาเดี๋ยวนั้น เราจะเอาเดี๋ยวนี้นั่นคือตัวปัญหาที่แก้ไม่ได้พอไม่ได้อย่างใจก็ฆ่าตัวตายไม่ได้อย่างใจก็เสียผู้เสียคนไปปล้นไปจี้ไปอะไร ถ้ารอมันได้ทุกอย่างมันซ้อเข้ามันเองธรรมชาติมันสร้างมา ให้ปัญหามัน แก้ตัวมันเองสมมติเราเป็นแผลชุบ จะหายเดี๋ยวนี้เป็นไปได้ไหมไม่ได้ ทิ้งไว้ค่อยๆเยียวยารักษามันไปเดี๋ยวมันก็สมานของมันเอง ตอนที่เศรษฐกิจตกต่ำมากบ้านเมืองเราวุ่นวายประเทศชาติเรา ล่มสลายอ่ะกระทรวงการคลังเราก็วุ่นวาย ประเทศไทยไม่มีใครยอมรับธนาคารปิดหมดสิบห้าธนาคารเหลือไม่ถึงห้าธนาคารแล้วเราจะอยู่รอดได้ยังไง แม้กระทั่งประเทศยังไม่มีสตังค์ตอนนั้นเรารู้สึกว่าหนักมาก แต่ก็ต้องหายใจไว้หายใจไปเรื่อยๆค่อยๆแก้ค่อยๆคิดค่อยๆทำ มันก็ผ่านมาด้วยดีนะไอ้ปีสี่สิบนั่นนะครับถือว่า หนักที่สุดแล้วในด้านเศรษฐกิจนะ มันก็ยังมีปัญหาเรื่องสุขภาพตัวเราเอง ปัญหา สังคมอะไรก็แล้วแต่มันมีมาเรื่อยแหละค่อยๆใช้เวลาแก้ไปค่อยๆคุยเจรจาหนี้สิน เรื่องรถยนต์รับมาเยอะไม่ไหวเอามาคันนึงก็ขาดทุนเอามาวันคันก็ขาดทุนก็ไปคุยกับผู้ผลิตเขา ขอขายน้อยหน่อยได้ไหมเราเป็นตัวกลางนี่ เราไม่ต้องไปตื่นเต้นขายไม่ได้เราก็ไม่ไปเอาก็คุยเขาดีๆไม่ใช่ขายไม่ได้ก็ยังต้องซื้อมาโดนบังคับซื้อ คนไทยบางทีโดนบังคับซื้อนะ ฝรั่งเนี่ยเขาฉลาดเขาขายของก่อน แล้วค่อยไปซื้อแต่คนไทยเนี่ยซื้อของมาขาย เป็นอย่างนี้นะ แม้กระทั่งอยู่เข้าร้านแมคโดนัลด์อยู่ก็จะเห็นจ่ายตังค์ก่อน แล้วก็ไปทำให้คุณทาน
ใช่
แต่คนไทยอ่ะทำให้ทานก่อนแล้วค่อยไปเก็บสตังค์เกิดมาต้องสร้างศรัทธาเกิดมาต้องสร้างความเชื่อมั่น ถ้าเราขาดความเชื่อคนไม่เชื่อเรานี่จบเลยนะ ปัจจุบันเนี่ยคนยังเชื่อว่าเอาเงินมาวางที่ผมแล้วรอจองรถ ได้รถแน่นอน จองไปสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งเขายังรอเลยเอามาให้คนละแสนห้าหมื่นแล้วรอถ้าไปที่อื่นน่ะ รถจอดอยู่ยังไม่ใช่ไหมยัง ยังไม่รู้ซื้อแล้วได้ทะเบียนหรือเปล่า
ใช่
เขาไม่มีความเชื่อมั่นสร้างความเชื่อมั่นนี่สำคัญต้องใช้เวลา แล้วก็ต้องปฏิบัติตนดีนะครับ สำคัญมากผู้นำเนี่ยประเทศรอดไม่รอด อยู่ที่ศรัทธาอยู่ที่ความเชื่อมั่น พูดแล้วต้องทำ ถ้าทำไม่ได้หรือไม่แน่ใจอย่าพูด ชัดเจน พูดว่าจะทำแล้วเมื่อไหร่แล้วทำได้ ทำแล้วทำอีกเพราะฉะนั้นคำพูดของเราทุกคำเนี่ยคนที่รู้จักเราพูดแล้วเราทำเพราะฉะนั้นเราพูดอะไรคนก็เชื่อมั่น การตลาดก็เหมือนกันเราบอกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ ทำยังไงให้ให้แบงเกอร์หรือนายทุนเราเขาเชื่อ พอเขาฟังแล้วเชื่อเขาก็ให้ทุนเรามาทำเขาก็อยากได้ดอกเบี้ยนี่ แต่ต้องให้เขามั่นใจว่าเขาได้เงินต้นคืนนะไม่ใช่กินดอกอย่างเดียว ต้นตายมีแต่ดอกได้ยังไงเป็นไปไม่ได้การปฏิบัติธรรมเนี่ยทำให้เรามีสติ รู้จักสติเป็นยังไง เมื่อมีสติจะเห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็น มดเดินเรายังเห็น เสียงเงียบ เสียงเงียบเงียบเรายังได้ยินเลย รสชาติจืดๆเรายังรู้เลยรสจืดมันเป็นยังไง ในความมืดเรายังมองเห็น ได้จากการมีสติมีสมาธิ ในการทำงานเพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่เจอความมืด เราจะรู้ว่าควรจะเดินไปทางไหนเราเห็นหลับตาดูเราเห็นออด เห็นในความมืดนะคือหลับตาดูข้อที่หนึ่งอย่าไปเบียดเบียนใครนะ มีเมตตาคนให้อะไรได้ให้ไป อย่าเบียดเบียน แล้วถ้าให้ได้ก็ให้ไปช่วยเหลือใครได้มากน้อยก็ช่วยไป ตรงนี้มันก็ช่วยเรานะ ปากต่อปากมาที่นี่ก็ไม่เคยผิดหวัง เรื่องส่วนตัว เรื่องส่วนรวม เรื่องของประเทศชาติ อย่าไปเอาเปรียบสังคมนะฮะ ก็อยู่มาอย่างเงี้ยคนก็เชื่อมั่น ผมก็ขายที่หนึ่งมาตลอด แล้วผมก็ไม่เคยพูดว่าผมที่หนึ่งก็เงียบๆคนก็รู้กันเองว่าที่นี่ขายเยอะ ขายเยอะจริงๆแล้วเราขายนานนะ ถ้าจะนับจำจำนวน ขายปัจจุบันเนี่ย ที่นี่ก็ขายเยอะยังขายเยอะปีพันกว่าคันสามเจ็ดสามแปดสามเก้านะ ประมาณปีละพันแปดร้อยคัน ตอนนี้พันสองพันสาม ยังน้อยกว่าตอนนู้นเลยนะ เพราะเราขายดีจนชินอ่ะ ขายดีจนเราไม่รู้สึกว่าเราต้องที่หนึ่งหรือที่สองที่สามที่อะไรก็ได้เราไม่ได้ไปสนใจนะ แล้วเราก็ไม่ได้แข่งกับใครผมก็ไม่ได้แข่งกับ บี เอ็ม แล้วก็ไม่แข่งกับ Volvo เราแข่งกับตัวเองทำยังไง เอาสินค้าที่ดีที่สุดไปให้ลูกค้าใช้ แล้วเขากลับมาขอบคุณว่าขอบคุณที่แนะนำรถรุ่นนี้ให้ กำไรพอควรอย่าไปเอาเยอะ ก็อยู่กันนานๆอย่างเงี้ยนะไม่ต้องรีบรวยมีเวลาให้รวยอีกเยอะแยะ มันเป็น มันประกันชีวิต ไม่ใช่ การประกันชีวิตโดยเอาตังค์ไปให้บริษัทประกันภัยตายแล้วได้ตังค์ ป่วยแล้วได้ค่ารักษา แต่รถเบนซ์เนี่ยประกันไม่ให้อยู่ตายไม่ให้อยู่ป่วย มันคุ้มครอง ไม่ให้อยู่เจ็บ คุ้มครองไม่ให้อยู่ป่วย รถเขามีความปลอดภัยทั้งชนด้านข้างหงายท้องพลิกคว่ำมันปลอดภัยจริงๆเลยนะครับแล้วก็โอกาสชนก็น้อยด้วยนะไม่ใช่ชนแล้วปลอดภัยนะ โอกาสจะชนก็น้อยเพราะเขาใส่ฟังก์ชันอะไรอยู่ช่วยและช่วยเบรกช่วยประคอง ไอการขับเคลื่อนไม่ให้มันตกคูคลองอะไรเงี้ยนะหรือตกน้ำเสร็จกระจกมันเปิดเองอะไรพวกนี้ มันคุ้มครองตรงนี้ที่คุณภาพรถเบนซ์มันมีอยู่ เรายังใช้มันไม่ได้เต็มที่เลยนะมันมีอะไรอยู่ในนั้นอีกเยอะแยะ ซึ่งเวลาเหตุฉุกเฉินแล้วมันจะออกมาช่วยอยู่อ่ะมันเป็น ช่วยคุณขับสบายๆนะครับแม้กระทั่งง่วงนอนมันยังบอกง่วงแล้วพักได้แล้วมันเตือนเลยนะ ขับรถไปนิ่งๆอ่ะนิ่งๆนิ่งนานๆไม่เลี้ยวไม่อะไรเลยนิ่งเฮ้ยอยู่ง่วงนอนอยู่นะมันเตือนเลยนะ พักได้แล้วกินกาแฟสักแก้วหนึ่งรถหรูจริงๆมันก็จะมีสองอันรถเฉี่ยวเพื่อให้คนดูขับโฉบ ให้คนหันหลังแล้วก็ภูมิใจเหยียบบุ้ม มีความสุขกับไอ้เสียงดังบุ้มแล้วคนหันมาดูด่าแม่นะเขาก็คิดว่าคนชมว่ารถเธอสวยจริงๆเขาด่าไอ้ <laughs> ใช่ไหมบุ้มลูกหลานเราตายหรือเปล่าหรือเสียงมันกวนอ่ะ ใช่ไหมมันก็มีรถประเภทนั้น คนมีตังค์เขาก็ชอบ ขับวู้ ให้คนดูใช่ไหม นั่นคือรถหรูจริงๆแต่อันนี้มันรถ รถคุณภาพไม่ใช่รถหรูนะ รถคุณภาพจนคนที่รู้คุณภาพมาซื้อคนที่รู้คุณค่าของมันก็มาซื้อ พอซื้อไปเรื่อยๆมันก็เป็นสังคมไอ้คนขี่รถเบนซ์น่าจะเป็นคนที่ เป็นคนฉลาด <laughs> เป็นคนมีสตังค์ด้วยแล้วยังฉลาดด้วยนะอยู่ในคนคนเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่รถหรูนะรถเบนซ์นะ รถหรูอีกแบบนึงก่อนตายขอขี่เบนซ์สักหน่อยนะมีอย่างนี้เยอะ ตังค์เยอะแยะเดินจะไม่ไหวแล้ว บอกลูกซื้อเบนซ์ให้พ่อนั่งหน่อย นั่งแล้วตายก็ยังดี อย่างนี้เยอะนะ เมื่อสองวันนี้เก้าสิบกว่า เข็นรถมาเลยนะ ลูกซื้อให้พ่อ พ่อก็ไม่รู้ไม่นั่งไม่ไหวเพราะนั่งรถเข็นอยู่ แต่ก็พ่อไปจับแล้วก็ชื่นใจโอ้ลูกซื้อให้ มันเป็นรถในฝันน่ะถ้าให้ผมเดา เพราะว่าจากนี้ไปสิบปีก็ยังยังดีอยู่หลังจากนั้นผมไม่รู้ละ แต่เบนซ์เขาก็ไม่ได้หยุดการพัฒนาของเขาเนี่ยเขาก็หนีไปเรื่อยหนีไปเรื่อยหนีไปเรื่อย ไอ้รถอื่นก็ไล่มาเรื่อย ออกแบบเบนซ์ออกอะไรเขาไล่ตาม เพราะฉะนั้นเรายังเป็นผู้นำอยู่ ช่วงสิบปีหลังจากนั้นผมไม่รู้จริงๆมันมีอะไรมาทดแทนไหม มีรถไม่ต้องขับ กดตุ่มไปเองจอดเองอะไรเงี้ยนะ ก็เบนซ์เขาก็ยังทำอยู่เขายังสู้อยู่ ก็ผมก็ทำมาสี่สิบปีเบนซ์มันก็ยังที่หนึ่งอยู่แม้กระทั่งตอนเด็กๆผมอายุสิบกว่า เบนซ์มันก็เป็นผู้นำอยู่ ผ่านมา ครึ่งชีวิตค่อนชีวิตเนี่ยมันก็ยังนำยังนำอยู่ จากนี้ไปผมก็คิดว่าช่วงที่ผมอยู่ มันก็ยังน่าจะนำอยู่หลังจากนั้นผมไม่รู้ เพราะไม่รู้เพราะเราไม่ได้อยู่ที่จะรู้มัน